สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผม ลงคลิป ครับ บรรยากาศตอนเย็นให้ดูนะครับตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงนะครับ กว่า เป็นสวนปาล์มนะครับ ผมมาร้านค้านะครับ ซื้อเครื่องดื่มให้พนักงานครับนี่ครับ สวนปาล์ม ไปปลูกปาล์มน้ำมันนะครับ มีน้ำครับ โตไว นะครับ นี่ ข้าวก็เก็บเกี่ยวหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นดินทรายนะครับปาล์มโตไวมากเลยครับ ครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้า เริ่มสุกแล้วนะครับ อันนี้เขาหว่านก่อนนะครับหว่านก่อนก็สุกก่อน ของผมก็ใกล้แล้วเหมือนกันนะครับ เขาหว่านก็ใกล้สุกใกล้จะได้เก็บเกี่ยวนะครับข้าวเจ้า นี่เป็นคลองชลประทานนะครับ ก็น้ำก็ยังไม่มานะครับ นี่ครับผมคิดว่าน้ำไม่นานเขาก็จะปล่อยมานะครับ นี่เป็น ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวก็เริ่มออกครับ ข้าวเหนียว ครับข้าวเหนียวใหญ่นะครับครับแต่ว่าข้าวพันธุ์อะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้ตรงที่ผมมาใส่ตะข่ายนะครับที่ผมลงคลิป นี่ครับ ตะข่ายเป็นของชลประทานนะครับ นี่ครับ ของนี่ครับมีแหล่งน้ำตรงนี้นะครับนี่ครับที่ผมลงคลิปนะครับ นี่ก็คือต้น พีผวนนะครับที่ผมเคยลงคลิปไว้ต้นใหญ่มากนะครับ อากาศเย็นครับเพราะว่า จะเข้าฤดูหนาวนะครับก็หนาวหนาวครับเย็นแนวหนาวหนาวกลางคืนหนาว นะครับยิ่งมีต้นไม้ก็ยิ่งเย็นนะครับอากาศเย็นมากนะครับ ถนนก็ไม่ชื้นนะครับเหมือนหน้าฝน ครับมีต้นไม้ อาบน้ำตอนเย็นนี่เย็นมากเลยนะครับ ก็ไม่ได้ติด เครื่องน้ำอุ่นนะครับผมก็อาบน้ำธรรมชาตินะครับ ถ้าหนาวจริงๆนี่ไม่แน่นะครับว่าจะติดเครื่องทำน้ำอุ่นก็ได้นะ หน้าแล้งนี่ถนนก็ หลุมก็ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่เหมือนหน้าฝนหน้าฝนลำบากมากเลยนะครับ ข้าวข้าว คลองก็รกมากเลยครับ นี่ที่โกดังผมนะครับ พี่น้อง ก็ถึงแล้วนะครับ ไปร้านค้ามาครับ ซื้อเครื่องดื่ม ให้ทีมงานนะครับ ให้ลูกค้าครับ ลูกค้าฝากไปซื้อ นี่ครับ ซื้อเบียร์เย็นๆครับ เลิกงานก็จิบเบียร์เย็นๆนะครับ
บ่ เออได้ได้ได้พี่โย เอา100ซะ
ที่ตึมพร้อม บาทเดียวพร้อม
เออเออเออ
เอาเดี๋ยว
ว่าอยู่หน้าข่อยพุ่นแหล้วข่อยว่าไว้หน้าอยู่
มันพอเราสิมัดถังไว้ แล้วผ้าขวมตัวนี้เลิกเพียงคอเรา
นี่กล้วยผมนะครับ
150
งามมากเลยครับ กล้วย กล้วยน้ำว้าโน่นก็ใกล้แก่แล้วครับ
บ่แล้วเอา250เส้นนึง ก็เลยว่าน้ำไว้100
ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับ พนักงานผมก็เริ่มเก็บของแล้วนะครับ
ผมบอกให้ซื้อขวดนี้ซื้อขวดน้อยไปเลย
ว่า เอากดว่าเอากดน้อยละพอดี
คนละโทรมาที่แหละ
ลืมเข้า
เท่านั้นละ100พอดี
เออ
เราบ่อยากได้ของใหม่บ่อยากได้นั่นเอาเก่าๆก็ได้แล้วว่าพอดีใส่เอา
ผู้ใดจะกินเบียร์
ค่อยนี่ค่อยนี่
ว่าเอาอีกแล้วบ่ได้นี่
กินได้อยู่บ่เป็นหยัง จะไปกินหลายครับ อันนี้พนักงานนะครับ นี่เก็บเสร็จแล้วมีเนียมทองแดง
ลูกสูบกำลังจะทำงานนะลูกสูบกำลัง
อันนี้ก็คอมนะครับ ตัดของตู้เย็นนะครับ เยอะมากเลยครับ คอมตู้เย็นในลังครับ ก็จะเตรียมเอาของ
เดี๋ยวคนละวินโดว์เดี๋ยว
ออกขาย
มีใหญ่แล้วเจ้าต้อง อยู่ในโทรศัพท์นะ หน้าขาวดีอยู่ แต่ว่า
นี่ครับ เยอะมากในลังครับ สองลัง
ถือว่า
ยังหลายเด้อเนาะ ในลังนี่อะไรเนาะ คอมพุ่นนะ สามลังพุ่น
แต่ว่าก็ยัง
บ่หน่อยเด้อเนาะ
บ่หลายเด้อ มันอยู่ ม.2 นี่
โอ้ย ใหญ่น่ะนะ ใหญ่ใหญ่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ
โอ้
ถ้าเขียนคลิปดีมีประโยชน์นะครับ
นะ เจ้าลงเฟซน่ะนะ
อีไอ้พวง